มวลสารแล้วเรามาทำเป็นกลมๆ
ไม่ครับเขาก็ตั้งใจแล้วว่า คือมันอาจจะแบบเหลือเกินเลยมาแล้วไม่รู้แต่ว่ามันคือเนื้อเดียวกันเสกพร้อมกัน
ครับ ฮะ
นะฮะ
อ๋อ
มาจากผงเดียวกันฉะนั้นเนี่ย ครูบาอาจารย์ก็คิดว่า ก็ม้วนให้มันกลมๆเอาไปใช้ง่ายๆ
พกพาง่ายหน่อย
พกพาง่ายหน่อย
อันนี้เอาไว้ใช้จริงๆแล้วอย่างสามลูกนี้อย่างนี้พี่วิเชียร
สองลูก ลูกนี้คือหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบ
ครับนี่
สององค์นี้นะครับ
สององค์
เนื้อดำกับเนื้อชมพู
อันนี้โอ้มีสองสีเหรอครับ
มีทั้งหมดมี3สีมีสีเทาด้วยแต่ไม่ได้พกไว้
ครับ
แล้วก็อันนี้คือ ประหลัดปานวัดตุ๊กตา ลูกอมมหาจินดามณี
โอเค ครับ คือเจตนารมณ์การสร้างลูกอมเรารู้แล้วแล้วพุทธคุณของลูกอมเนี่ยคือเทียบเท่ากับพระ หรือ พระเครื่องที่เรา
ก็คือผงพุทธคุณเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
โอเค